เปิดกลยุทธ์ด้านธุรกิจกับแนวคิดก้าวล้ำความอัจฉริยะทางการตลาด ในรายการ Biz Genious อัจฉริยะทางธุรกิจทุกวันจันทร์ Magnet Time สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาดำเนินรายการโดยดรเอกก์ ภัทรธนกุล และมนชัย วงศ์กิติไกรวัน
สวัสดีครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนี่คือรายการ Biz Genious รายการที่พาคุณผู้ชมไปดูกลยุทธ์ในการทำธุรกิจและแนวคิดด้านการตลาด เราเจอกันเป็นประจำที่วิทยุจุฬา สี่โมงครึ่งวันจันทร์แบบนี้ รีรันอีกครั้งหนึ่งวันเสาร์ ห้าโมงครึ่งครับ อยู่กับดรเอกก์ ภัทรธนกุล ประธานหลักสูตร เอ็ม บี เอ็ม จากจุฬาลงกรณ์ Business School และผมเล็กมนชัยวงศ์กิติไกรวัน ผู้ประกาศข่าวจาก ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก กับแขกสุดพิเศษของเราคุณไอดลชัยยังอยู่กับเรานะครับอาจารย์
ครับก็จะต่อเชื่อมจากสัปดาห์ที่แล้วพี่ใครที่ได้ติดตามพี่ไอทราบอยู่แล้วนะครับกูรูแบรนด์มือหนึ่งของประเทศไทยนะครับแล้วก็สร้างแบรนด์มามหาศาลแต่ว่าคราวนี้ไม่ได้มาเฉพาะแบรนด์ที่พี่ไอสร้างมาจากข้างนอกเท่านั้นแต่ว่าพี่ไอมาคุยเรื่องของแบรนด์ที่ทำเองตั้งแต่ต้นจากศูนย์เนี่ยทำเป็นธุรกิจขึ้นมาแล้วเอามาคุยกันสัปดาห์ที่แล้วใครยังไม่ได้ดูเทปกลับไปดูเลยใครยังไม่ฟังเทปกลับไปฟังเลยเพราะว่าเป็นช่วงวิกฤตทำแบรนด์และทำการตลาดยังไงดีวันนี้ก็เลยต้องต่อเชื่อมอีกว่าแล้วปรับตัวยังไงแล้วมีเทรนด์อะไรที่ไปข้างหน้าอีกบ้างครับ
ครับ อ่า ฮะ อืม ฮะ ฮะ ขอเกี่ยวไปสัปดาห์ที่แล้วสักหน่อยหนึ่งนะครับคุณไหนที่คุณไหนบอกว่าจะทำอะไรทุกกระบวนท่าเนี่ยจะต้องมีจริตของแบรนด์เสมอกระทั่งอย่างเช่นเราเห็นให้กำลังใจคนที่อู่ฮั่นหรือว่าให้กำลังใจเหตุการณ์ต่างๆแบรนด์ต่างๆไม่จำเป็นต้องพูดคำว่าสู้ๆเหมือนกันหมดมันมีวิธีการ
คือผมผมเชื่อว่าแบรนด์ที่ดีเขาบอกแบรนด์ที่ดีมันมีอยู่สาม factor นะครับ อันหนึ่งคือ authenticity คือคุณต้องเป็นตัวจริง คุณอย่า fake คุณเป็นใครคุณเป็นยังไงให้เป็นเป็นตัวเองที่สุด คุณไม่จำเป็นต้องเก่งทุกด้าน แต่คุณเป็นธรรมชาติคุณที่ชัดเจนคือ authenticity สอง consistency คุณมี story อะไร คุณอย่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาคนงง หรือคุณมี identity แบบไหนอ่ะคุณต้องทำให้มันทุกอย่างมัน align coherence กันหมดนะครับ แล้วก็ visibility คือคุณกำลังคุยกับใครอ่ะต้องให้เขาเห็นคุณ คือไปคุยกับ target คนนี้ไปไปพูดกับอีกคนนึง หรืออะไรอย่างนี้ก็ตามเนี่ย ผมคิดว่าไอ้ความที่เป็นตัวตัวตนของเรานี่มันคือ authenticity นะครับ
ครับ
คือคนสมัยนี้เขาไม่ค่อยเขาไม่โง่หรอก เขารู้ว่าคุณน่ะเป็นคนอย่างนี้ คุณจะต้อง transparent คุณเป็นคนแบบนี้ คุณก็ต้องยอมรับสิ่งที่คุณเป็น อย่างผมอะเป็นมนุษย์ศิลปะไม่เก่งตัวเลขเลย จะไปหลอกคนว่าผมเก่งตัวเลขเนี่ยมันก็ fake แล้วถูกไหมครับ แบรนด์ที่ดีจะต้องยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็น และเป็นจุดแข็งของตัวเอง แล้วถ่ายทอดไอ้ตรงนั้นออกมา อย่างสมมติเมื่อกี้คุณเล็กถามว่า
ครับ
ช่วงที่เป็นให้กำลังใจ คนจีนที่เป็นไวรัสอะไรเงี้ย ทุกคนจะพูดประโยคเดียวกันหมดสู้ๆอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ฮะ
เหมือนท่องจำมามาอย่างเงี้ย ผมคิดว่าแบรนด์ที่ดีไม่จำเป็นต้องพูดแบบนั้น เราให้กำลังใจในธรรมชาติของแบรนด์แต่ละแบรนด์ได้ คุณจะมีเป้าหมายแบรนด์ที่ที่รู้จักตัวเองนะจะมีเป้าหมายว่าคุณเกิดมาเพื่ออะไร นะครับ แบรนด์หนึ่งเกิดเพื่อให้คนมีนวัตกรรมความคิดตลอดเวลา แบรนด์หนึ่งเกิดมาเพื่อเหมือนเป็นแม่คอยให้สิ่งดีๆกับลูก เพราะฉะนั้นสองคนนี้ด้วยภาษาที่เขาพูดให้กำลังใจคนก็ไม่เหมือนกันละ ถูกไหมครับ แบรนด์ที่หนึ่งอาจจะพูดด้วย วันรุ่งวันหน้าอาจมีโอกาสใหม่ อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ หรือแบรนด์ที่สองที่เป็นแม่นี่ก็ต้องพูดแบบ soft ว่าเราเออเราห่วงใยนะ เราจะยินดีจะช่วยแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย คือด้วยด้วย content หรือด้วย สาระเดิมเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนคนอื่น
อืม
เราใส่จิตวิญญาณตัวเองไป ใส่ purpose ของแบรนด์เข้าไปได้
ฮะ คนก็จะรู้สึกดีกับแบรนด์ของเรา
ใช่ไม่งั้นเนี่ยแค่ไม่ไม่ใช่แค่รู้สึกดีรู้สึกไม่ดีคือจำยังจำไม่ได้เลย
อ๋อฮะ
คือตอนนี้มันกลายเป็นแบรนด์ A อู่ฮั่นสู้สู้แบรนด์ B อู่ฮั่นสู้สู้แบรนด์
อูฮันสู้ๆ
C อู่ฮั่นสู้สู้คำถามคือแล้ว ไอ้ใครพูดนะ
แล้วใครใครพูดก่อนนะ
ใครพูดก่อนเดี๋ยวคือหนักกว่าไอ้ก่อนหลังเนี่ยคือจำไม่ได้สักแบรนด์ว่าแบรนด์ A แบรนด์ B และแบรนด์ C อ่ะแบรนด์อะไร
อ๋อ
อืม
แบบว่าถ้าสมมุติว่าเป็นอ๋อแบรนด์นี้เป็นเป็น caretaker คือดูแลแล้วบอกว่าอ๋อเรารู้ว่าคุณลำบากแค่ไหน
อืม อืม
แล้วตอนนี้เนี่ยเราพยายามทำกิจกรรมบางอย่างเพื่อที่จะส่ง ส่งกำลังใจถึงแม้จะเล็กน้อยอ่ะแต่ไปช่วยคุณนะคือมันต้องมันต้องมี care ที่ส่งไปหาคือมันไม่ได้แค่แบบสู้ๆนะสู้ๆนะแปลว่าจริตของแบรนด์สำคัญมากในการที่เราจะทำงานต่อแล้วมันก็โยนเข้ามาการตลาดทันทีว่าอ๋อถ้าสมมติว่าเขาเป็น
อืม
caretaker เราจะไม่ปล่อยให้เขาพูดอย่างเดียวเราจะต้องทำกิจกรรมเพื่อรับบริจาคบางอย่างเพื่อไป take care เขาไงอย่างเงี้ยครับ
ถูก ใช่
อ๋อคือทั้งเล่าและทั้งทำอย่างที่คุณไหนพูดคือ storytelling และ
Story
story doing
and doing สัมพันธ์กัน
ฮะ
อันนี้สำคัญที่สุดแล้วมันคือการจากการที่เรารู้จักตัวเองชัดเจนพอหรือเปล่า
ฮะ
บางองค์กรยังไม่รู้จักตัวเองเลยตัวเองเป็นใครกันแน่
อืม
เพราะนึกว่าไอ้ statement ที่ตัวเองเป็น positioning เนี่ยมันใช่แล้ว
ฮะ
มันก็เลยผิวนะครับ มันไม่มีความลึก
อืม
นี่ความ authenticity หรือความเป็นของแท้ก็ไม่ออก
ครับ
อืม
และจากหลักการที่คุณไหนพูดเมื่อสักครู่นี้มองกลับมาที่หัวข้อใหญ่ที่เราคุยในเทปนี้คือเรื่องการปรับตัวของธุรกิจคุณไหนทั้งบริหารธุรกิจและทำธุรกิจคุณไหนเอาหลักที่ทำให้คนอื่นรวมไปถึงหลักยึดตัวเองเนี่ยเอามาใช้กับธุรกิจและปรับในยุคนี้ยังไง
ผมคิดว่าขั้นแรกเนี่ย เราต้องเตือนสติตัวเองว่าโอกาสเราหาเองได้เราสร้างได้ อย่าไปรอคอยโอกาส เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าคำว่าโอกาสของผมเนี่ยเหมือนเราเราเห็น arena ของเราเนี่ย arena ของการทำธุรกิจเนี่ย ถ้าเราไปว่ายเหมือนเป็นปลาว่ายอยู่ในอ่างเดิมเนี่ยเราก็จะแข่งและเหนื่อยมาก ถ้าเรามองเห็นโอกาสเหมือนเราเห็นอ่างน้ำอ่างปลาใบใหม่ ที่เรามีปลาคือเราว่ายอยู่คนเดียว และอ่างนั้นคืออะไร เราจะต้องหาตรงนี้ให้เจอนะครับ นี่คือการสร้างโอกาส ผมยกตัวอย่างสิ่งที่ผมทำตอนนี้แบรนด์ใหม่ล่าสุดที่ผมทำเนี่ยชื่อว่าบ้านยาหอม จริง ๆ แล้วผมมี vision หรือมีความอยากทำมานานแล้ว แต่ไม่ไม่มีโอกาสสักทีหนึ่งนะครับ
ฮะ
คือพอดีผมมี มรดกคือบ้านเป็นบ้านหมอยาห้าแผ่นดิน คุณปู่เนี่ยคุณทวดเนี่ยเกิดคุณปู่แต่งงานที่บ้านนี้เป็นเรือนหอคุณปู่ แล้วบ้านนี้ก็เป็นโรงงานยาหอมมา ห้าแผ่นดิน
สุคนธโอสถ
สุคนธโอสถตรามานะฮะ
ตรามา
อ๋อฮะ
นะฮะซึ่งวันนี้โรงงานปิดไปละ
ฮะ
แล้วผมเป็นเจนที่ห้าเนี่ยผมรู้สึกว่าโอ้โหมันมีคุณค่ามาก แล้วบ้านนี้ถูกปิดร้างมา สี่สิบ ปี เพราะโรงงานยาหอมสมัยก่อนเนี่ยต้องย้ายไปอยู่ดาวคะนอง เพราะว่ามีพระราชบัญญัติว่าเกาะรัตนโกสินทร์มีโรงงานไม่ได้ คุณปู่ก็เลยย้ายไปอยู่ดาวคะนอง เพราะฉะนั้นบ้านก็เลยปิดมา สี่สิบ ปี แล้วผมก็เคยคิดมาหลายโมเดลนะว่าทำจะทำเป็นณดลสองดีไหม จะทำเป็นไอ้นี่ดีไหม จะทำอะไรทำเป็นร้านอาหารอย่างเดียวดีไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วผมก็เลยคิดไอ้ชามอ่าง opportunity ของแบรนด์ได้ คือว่า บ้านยาหอมที่ผมวางไว้ ไม่ใช่ร้านอาหาร ไม่ใช่ร้านกาแฟ ไม่ใช่สปานวด แต่เป็นสามอย่างอยู่อยู่รวมกันในที่เดียวกัน
ร้านอาหาร
ร้านกาแฟ
ร้านกาแฟสปา
นวด
เอามันยังไงอ่ะ
ห้องสัมมนา
ห้องสัมมนาแถมมี ของที่เป็นสินค้าที่เป็นของที่ระลึกแกลเลอรี่ด้วย
ของที่ระลึก เป็นแกลเลอรี่ด้วย มันมันเป็นนี่ผมว่าไอ้ถามว่าใครคือคู่แข่งของบ้านยาหอม ไม่มีนะ ผมผมเป็นปลาที่ว่ายอยู่คนเดียวในอ่างอ่างอันนี้นะ
แต่นี่เป็นหลักการของการสร้าง innovation ทาง product ทางการตลาดคือถ้าคิดอะไรไม่ออกให้เอาของที่เป็นของดีๆมารวมกันหลายๆอย่างมันจะเกิดเป็นนวัตกรรมครับ
ครับ ใช่
ยกตัวอย่างเช่นเวลาเราคุยเรื่องของเอ๊ะไปถามเขาว่าที่หัวหินเนี่ยก็จะมี หลายๆที่ที่มันมีทั้งนวดก็ดี มีทั้ง โยคะก็เก่ง
ครับ
ครับออกกำลังกายก็ได้ครับอาหารสุขภาพก็อร่อยอย่างชีวาสมเนี่ยไปถามชีวาสมสิว่าชีวาสมคืออะไรเขาบอกไม่ก็คือชีวาสม
อืม
เพราะทุกอย่างดีๆมันมารวมกันอยู่ที่นี่ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ
อืม ฮะ
ใช่
งั้นชีวาสมเนี่ยถึงเวลาจริงๆถามว่าแข่งกับใครบอกไม่แข่งกับใครเป็นชีวาสมแล้วก็ไม่ต้องแข่งกับใครเพราะทุกวันนี้เต็มจะตายอยู่แล้วก็เลยขี้เกียจไปแข่ง
ใช่
อืม
แบบเดียวกันกับที่เกิดขึ้นที่
ใช่โมเดลเดียวกันนะแล้ว
ฮะ
บ้านยาหอม
แต่จริงๆแล้วเราก็ต้องดูว่า กลุ่มเป้าหมายที่เราจะจับคือใคร ก็อินนั่นแหละผมผมก็จับคนไทยเป็นหลัก ถ้าผมไปตัดชาวจับชาวต่างชาติแบบนี้ก็ยุ่งแล้ว
ฮะ
ผมเปิดเปิดมาเดือนกว่าๆเนี้ยคนไทยมาทุกวันเลยฮะแน่นแน่นเลย
อ่า ฮะ
เพราะว่ารู้สึกเขารู้สึกว่ามัน relevant กับเขา คือผมอยากให้บ้านยาหอมเนี่ยเป็นเหมือน daily rejuvenation ของคนกรุงเทพ เป็น rejuvenation ประจำวันง่ายๆ ไม่ว่าคุณอยาก rejuvenate ด้วยการกินกาแฟ กินอาหารอร่อยๆ ฝีมือโฮมเมดหรือนวด หรือจัดสัมมนาแบบ open mind อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นอะไรที่ accessible ได้ง่ายๆประจำวัน แล้ว differentiation ของบ้านยาหอมคือมรดกของภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ
อืม
ในด้านการดูแลด้วยสมุนไพร
อืม
เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันก็กลิ่นสมุนไพรออกมาในอาหารในกาแฟในนวดอะไรเงี้ยเห็นไหม differentiation รากมันชัด เหมือนเป็นเป็นนักปราชญ์ที่มีความมีเสน่ห์ด้วยมีความเย้ายวนสำหรับคนปกติในชีวิตประจำวัน
ฮะ อืม ฮะ
อันนี้คือโมเดลธุรกิจที่ผมวางเอาไว้ แล้วบังเอิญมาเปิดช่วงที่มันเป็นวิกฤตพอดีเลยเปิดมกราที่ผ่านมาเนี่ย
ฮะ
ตอนแรกผมก็เสียวๆนะ มันจะรอดไหมปรากฏว่าแน่นทุกวัน
เอออันเนี้ยสำคัญและต้องขอขอคำแนะนำให้คุณไอแชร์กับคนฟัง Biz Genius ว่าเราอาจจะพูดว่าอุ้ยร้านอาหารต้องแย่หมดเลยโรงแรมต้องแย่หมดเลยศูนย์ประชุมต้องแย่หมดเลยแต่คุณไอเหมือนจะยังยืนยันว่าอะไรที่มัน
อืม
relevant หรือเกี่ยวพันกับเขา
ใช่และ differentiate จริงๆไม่ fake
อ่ามันต้องยังไงดีฮะ
คือหนึ่งเราก็รู้กลุ่มเป้าหมายที่เราจะจับ
ฮะ
ถูกไหมครับเขายังขาดหาย unmet need อะไร problem ที่เราอยากจะ solve เขาคืออะไร ทุกวันนี้เขาไม่รู้จะไปหลบภัยที่ไหนนอกจาก Starbucks นะ ถูกปะ
อืม
อยากจะเอาแล็ปท็อปมาเล่นนะรู้สึกว่าเป็น Oasis เนี่ยเขานึกถึงแต่ Starbucks ผมอยากให้บ้านยาหอมเนี่ย เป็น Beyond Starbucks อ่ะมันไม่ใช่กาแฟ คุณเมื่อยคุณก็นวดได้ด้วย
อืม
หิวคุณก็กินอาหารเป็นเรื่องเป็นราวเลย
อืม
ไข่พะโล้ต้มจิ๋วแบบโบราณ
ฮะ
อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็มีมี souvenir shop ให้เล่นเล่นอะไรเป็นห้องสัมมนาด้วย เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ unmet need อะที่มันขาดหายไป
มันเป็นมันเป็น
ฮะ
โอเอซิส จริงๆแล้วที่สำคัญคือพอมันพูดถึงเรื่องของ
อ่าฮะ
rejuvenate เนี่ยผมไปมาหลายครั้งแล้วคุณเล็ก
ครับ
รู้สึกว่าไปทุกครั้งก็จะมีของอะไรที่มันแอบซ่อนอยู่อะที่มันรู้สึกว่า
อืม
ฮะ
มัน spark เราอย่างเช่นล่าสุดไปมาจากเดิมเป็นกาแฟพี่ไอบอกว่ามีอะโฟกาโต้คือไอติมราดกาแฟ
อืม
อ่า
อืม
เออเอาของใหม่อะลอง
ฮะ
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ดูหน่อย <laughs> ไปสักพักหนึ่งพี่ไอก็บอกว่ากินแกงนี่ไหมคือส่งมาจากพัทลุงอะ
ฮะ
เครื่องแกงใต้นะเพราะมันสมุนไพรนะ
ว้าว ว้าว
ใช่ไหมแล้วก็แกงเหลืองเนี่ย
ฮะ
สมุนไพรใต้ขมิ้นใต้จริงๆอย่างเงี้ย
ฮะ
คือมันมันไม่ fake อ่ะมันเป็นแบรนด์ที่ authentic นะครับคือว่าคุณ storytelling กับ doing เนี่ย
อืม
ไปอีกครั้งหนึ่งตะโก้อร่อยไปอีกครั้งหนึ่งอุ๊ย
มันชัด เออ
apple crumble คุณแม่ของพี่ไอ
ทำเอง
ฮะ
ทำเองอร่อยมาก
ก็มันเป็น home จริงๆอ่ะคือมันทุกอย่างมี
อ๋อ
story หมดเลยในเมนู
พูดแล้วหิวเลยก็ต้องต้องถามอาจารย์เอกต่อในมุมนักการตลาดเนี่ยฮะว่า
ครับ
ถ้ากดคนฟังไอเดียอุ๊ยดีนี่แบบนี้งั้นไปหาทำธุรกิจอะไรบางอย่างที่มีทั้ง Product มีทั้ง Service หลากหลายต่างหากมีข้อระวังหรือต้องต้องมองมันให้ดีไหมฮะ
วันนี้พี่ไอได้เปิด อ่างที่มีปลา
อืม
อยู่แล้วเรียบร้อยถ้าท่านทำเหมือนกันสุดท้ายก็คือดันหล่นลงไปอยู่ในอ่างเดียวกัน
อืม
นี่เป็นข้อที่ต้องระวังมากคือ
ต้องระวัง
จะแตกต่างได้ก็ต่อเมื่อคนเขาไม่เคยทำวันนี้เนี่ยเราได้ไอเดียไปว่าเราต้องหาอ่างที่เราจะต้องไปว่ายคนเดียว
ถูก
ฮะ
ทำยังไงไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเนี่ยฟังแล้วท่านกระโดดเข้ามาในอ่างเขาเพราะอ่างเขาไม่มีคนว่ายอยู่แล้ว
อันนี้ด้วย
เพราะที่ผ่านมาเราเห็นคนอุ้ยเอะอะก็มีทูมีทูเต็มไปหมดเลยอ่า
ระวัง
จริงๆแล้วอย่างที่อาจารย์เอกพูดนะโอกาสเราต้องสร้างเองเราต้องรู้ opportunity อยู่ไหน
อืม
คือไม่ใช่เห็นเห็นเขาเป็นนี่เป็นโอกาสของคนคนในกอไปแล้วฉันจะเอาอย่างนี้บ้างมันไม่ได้
ฮะ
work เสมอไปสำหรับทุกคนนะครับ ซึ่งมัน
Copycat ไม่เคยชนะนะครับ
ไม่ใช่
อ่า
me too me too คุณไม่ใช่ original แล้วคุณก็ลำบากแล้ว
เพราะคุณไม่ใช่ตัวจริงมันผิดตั้งแต่หลักการตัวแรกแล้วที่พี่ไอ๋ว่ามันต้องมี authenticity อ่ะ
ฮะ
ถ้ามันไม่ใช่ authentic คือไม่ใช่ตัวจริงตั้งแต่ต้นอ่ะเดี๋ยวสักพักนึงแล้วยิ่งสมัยนี้ด้วยความเป็นดิจิตอลเนี่ยถ้าเป็นของปลอมขึ้นมาคือโอ้โหคนเขียนแชร์กัน
แป๊บเดียว แชร์กันแป๊บเดียว
อืม
แป๊บเดียว
เลยต้องมีคำถามนี้ที่น่าจะถามคุณไหนที่บอกว่าหมอยาห้าแผ่นดิน
ใช่ครับ
แล้วมันก็มีอะไรที่เป็นมรดกตกทอดสื่อคือคือเอาส่วนนั้นเนี่ยมาสื่อสารแต่แบรนด์ที่เขามีอายุนานๆแล้ว
ใช่
ผ่านไปหลายๆรุ่นหลายๆรุ่นเนี่ยแล้วลูกหลานเนี่ยไม่พอใจตัวตนเก่าๆของแบรนด์แล้วอยากจะเปลี่ยนเอาไม่เอาแล้วสมุนไพรไทยอยากจะไปของนอกเคมีของนอก เราควรที่จะต้องทำยังไงกับแบรนด์ที่อายุเยอะๆอ่ะ
คำถามนี้ผมว่าอยู่ในใจคนเยอะมากเลยคุณเล็ก
เป็นรุ่นห้าแล้วนี่รุ่นห้ารุ่นสามแล้ว
อ่า
หรืออะไรอยากจะเปลี่ยนชื่อร้านซะเลยอะไรเงี้ยคุณไหนแนะนำเลยนี่
คือผมคิดว่าขั้นแรกอ่ะเราต้อง มองตั้งสติอย่างเป็นกลางว่ารากของเรามันดีจริงหรือเปล่า นะถ้าสมมติถ้ามรดกที่
อืม
บรรพบุรุษให้เอาไว้รากเขาดีอยู่แล้วเนี่ยคุณจะต่อยอดออกมายังไงผมอายกตัวอย่างที่สุคนธโอสถรามาของห้างบุญยรัตเวชเนี่ยผมเชื่อว่ามรดกที่เป็นสมุนไพรไทยเนี่ยที่ช่วยบำบัดความเครียด ทางด้านอารมณ์จิตใจและร่างกายเนี่ยคุณปู่คุณย่าผมคุณทวดผมให้ไว้ดี แต่ผมจะทำยังไงให้มรดกอันนี้มันไปต่อได้
อืม
สำหรับคนรุ่นใหม่
อืม
และสำหรับต่างชาติ
ฮะ
ผมก็เลย twist ชื่อแบรนด์สุคนธโอสถรามาเป็นสุคนธะอย่างเดียว นะแล้วผมตั้งชื่อว่าสุคนธะคือ Calming Herbology เป็นอ่าฮะ
สินค้าของพี่ไอ
อ๋อฮะ
เป็น story doing อยู่ในบ้านยาหอมแบรนด์ชื่อว่าสุคนธะ
อ๋อมีทั้งร้านและมีสินค้า
มีสินค้าอีก สี่ห้า แบรนด์นะฮะสุคนธะเนี่ยเป็นเหมือนเป็นเรือธงให้กับบ้านยาหอมในด้าน
ฮะ
story doing อ่ะคุณเป็นมรดกหมอยาห้าแผ่นดินแล้วไหนล่ะคุณจะพิสูจน์ยังไง
อืม
สุคนธะเป็น evidence อันหนึ่งนะครับว่าเป็น เป็นเขาเรียกว่า old herb for modern stress ผมใช้ twist สองอย่างคือ old old herb ก็คือสมุนไพรโบราณละ
อืม
แต่สำหรับความเครียดสมัยใหม่ เพราะฉะนั้นเวลาผม
อืม
mix herb เนี่ยผมเอามีความเป็นไทยเอเชียแต่ผม mix กับกลิ่นรสของ aroma aroma essential oil ที่คนรุ่นใหม่เนี่ย เข้ามาแล้วรู้สึกว่าไม่ไม่โบราณเกินไป
ฮะ
แต่ storytelling เนี่ย packaging ที่ผมดีไซน์ก็เหมือนเป็นหมอยาหมอยาท่าฉลงเลย
อืม
เป็นหมอยาเป็นสีน้ำตาลเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าอย่างนี้เป็นเป็นแบรนด์หนึ่งแบรนด์ที่เป็น
<laughs> อ่าอ่า ฮะ
evidence story doing อยู่ในนั้น แบรนด์ที่สองเป็นชื่อว่า
อ่า
Santis มาจากสันติ
ครับ
นะฮะมาจากสันติคือคุณจะมีสันติจากเคมีสักทีหนึ่ง
โอเค ฮะ
คุณไปโบท็อกเนี่ยไปแบบฉีดเฉิดเนี่ยหน้าคุณเด้งจริงแต่เคมีเต็มตัวเลย
ฮะ
แต่ Santis เนี่ยเป็น beauty product ที่เป็นออร์แกนิก คุณสามารถจะหน้าเด้งได้โดยไม่ต้องใช้เคมี
อืม
เพราะใช้พลังของพืชสเต็มเซลล์ของพืชออร์แกนิกอย่างเงี้ย
ครับ
คือมันจะมี storytelling
อ่า
ณดล Natural ก็เป็นสปา product นวดเนิร์ดอะไรกันเงี้ยนะครับ
ฮะ
แล้วก็ Bangkok Treasure ก็เป็น souvenir shop เป็นแกลเลอรี่ที่ผมออกแบบเองผ้าพันคอกระเป๋าเนี่ยเห็นแล้วเป็นจริตของผมอะมันมีความเป็นไทยแต่แซบอะ
ฮะ อ่า
มันจะมีสีสันของมัน
พอฟังอย่างเงี้ยครับอาจารย์เอกมองในมุมมองการตลาดยังไงดีเพราะว่า Product กับ Service ของคุณไหนเนี่ยมันดูร้อยเรียงไปทางเดียวกันหมดเลย
ก็เนี่ยสิ่งที่สำคัญคือย้อนกลับไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราคุยว่าแบรนด์มันต้องเป็นเข็มทิศพอพี่ไอ๋โชว์เข็มทิศชัดว่ามันอะไรบ้างเนี่ยมันร้อยเรียงได้หมดเลยแล้วจะพูดกี่ครั้งก็เหมือนเดิมนี่แหละ
ใช่
แล้วพูดกับใครคือข้อดีของการที่แบรนด์ชัดเนี่ยครับต่อไปพี่ไอ๋ไม่ต้องทำเอง เจ้าของแบรนด์ไม่ต้องทำเองคือเล่า story หาคนที่เข้าใจกับ story ตัวนี้แล้วเข็มทิศตัวนี้เขาจะทำงานต่อได้ไม่งั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วตายพอดีเจ้าของแบรนด์มีโอ้โหมีบางกอกเทรเชอร์มีซันทิสมีณดลเนเชอรัลมี
สุโขทะ
สุคนทะแล้วก็ยังมีบ้านยาหอมมีณดลเมื่อรอบรอบที่แล้ว
มีบ้านยาหอม
ตายพอดีทำเองทุกอย่างแล้วทุกคนต้องบอกอันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมไม่มันก็ต้องมีคนที่เข้าใจเข็มทิศนี้แล้วก็เอาเข็มทิศนี้เป็นหลักในการบอกว่าอันนี้ใช่อันนี้ไม่ใช่โดยที่ไม่ต้องโยนขึ้นมาหาเจ้าของทุกคนไม่งั้นเจ้าของแย่แน่
หก อ่า ใช่
อืม
คือผมโชคดีที่พนักงานทีมงานของผมเนี่ยเป็นคนที่ซื่อสัตย์สุจริต แล้วมีความบ้าพลังไปกับผม
อืม
เวลาผมทำอะไรเนี่ยเขาสนุกไปกับไปกับสิ่งที่เราจะทำ ตอนแรกก็ถูกจ้างมาทำแบรนด์แบรนด์เดียวคือซานทิส แต่ตอนนี้ผมมีหกแบรนด์อะแต่เขาก็สนุกในการทำหกแบรนด์ของผม
ครับ
โดยไม่ได้เรียกร้องเงินเดือนเพิ่มอะไรเงี้ย
ฮะ
แต่ผมก็ไล่ฟังว่าบ้านยาหอมมันเกิดขึ้นมาเพื่ออะไร
อ่า
ให้เข้าใจ
อืม
ผมจะเล่าให้ฟังว่าผมจะใช้สูตรของไซมอนซีเนกนะฮะ
ครับ
why how what
อืม
why คุณเกิดมาเพื่ออะไร
ฮะ
บ้านยาหอมเกิดมาเพื่ออะไร คือต่อยอดมรดกปู่ย่าตายาย เพื่อให้คนสมัยใหม่เนี่ยเป็นเป็นที่ rejuvenate how how you do it differently ก็คือ differentiation ของคุณ process ของคุณ
ฮะ
คือการ combine ไอ้พวกสมุนไพรดีๆกับร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นกาแฟนวดอะไรอย่างเงี้ย what คือ positioning ที่คุณจะพูดออกมา
ฮะ
ไอ้สิ่งเหล่านี้ไอ้ไอ้ what เนี่ยต้องพูดสุดท้าย ก็อย่าไปพูดว่าฉันดี ฉันเป็นที่ที่เก๋ไก๋เนี่ยไม่ได้ เราต้องพูดว่าคุณเกิดมาเพื่ออะไร
อืม
แล้วคุณทำยังไงให้แตกต่างคนอื่น แล้วค่อยบอกว่า
อืม
product คุณคืออะไร ผมจะสอนลูกน้องคุณทุกคนเสมอเลย รวมทั้งณดลรวมทั้งซันทิส สุคนทะ ทุกคนก็จะอยู่ในอยู่ในกลิ่นเขาอะฮะผมก็ไม่ต้องมานั่งเหนื่อยทำนี้
ฮะ
trick
ไม่ได้นะ อะไรเงี้ย
trick เยอะมากในวันนี้ท่านท่านฟังไปแล้วผมคิดว่าเทปนี้เป็นเทปที่เราต้องฟังมากกว่าหนึ่งรอบ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นการค่อยๆดูตัวเองหลายๆอย่างตั้งแต่ช่วงต้นที่พี่ไอพูดว่าเริ่มต้นจาก authenticity เริ่มต้นจากเรื่องราวต่างๆ สามสี่ เรื่องแล้วก็มาเมื่อกี้เนี่ยสามเรื่องคือแค่ทริคว่าอย่าขึ้นด้วย what เนี่ย
ฮะ
คนก็ผิดแล้วครับเพราะทุกทุกที่เนี่ยขึ้นด้วย what หมด
วัดวัดหมด
วอตหมดเลย
เลย
เลย
อาจารย์และอีกเรื่องหนึ่งที่ผมฟังคุณไหนและทึ่งก็คือ คุณไหนยังไม่ได้พูดเลยนะว่า Product เนี่ยจะมีสามไซส์กี่ เอ็ม แอล แล้วตกไซส์ต่อ เอ็ม แอล แล้วกี่บาทอันไหนคุ้มไม่คุ้มแล้วก็ซื้อแพ็คคู่คุณไหนไม่ได้พูด
แล้วแค่นี้ก็อยากไปหาว่าจริงๆแล้วคืออะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันขนาดพี่ใหญ่เนี่ยมีความชัดเจนอย่างเช่นบางกอกเทรเชอร์เนี่ยถ้าฟังดีๆถ้าเป็นคนทั่วไปก็อาจจะบอกว่าอ๋อมันคือกระเป๋า
อืมอ่า
มันคือผ้าพันคอ มันคือปกสมุด มันคือปก iPad มันคือไม่ใช่ มันคือแกลเลอรี่
อืม
แล้วก็ไปดูก่อนให้เห็นถึงความสวยงามของศิลปะ
ฮะ
ที่มันมีความเป็นไทยผสมอยู่เพราะมันเป็น Bangkok Treasure แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะเป็นสินค้าอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
มันชัดมากเลยว่าจริงๆมันคืออะไร
ฮะ
โดยที่ไม่ต้องบอกว่ามันคืออะไรนึกออกไหมครับ
ฮะ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะคุยแล้วผมว่าบ้านยาหอมน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสินค้าไทย service ไทยเราคุยกันบ่อยเรื่องการตั้งชื่อแบรนด์แล้วบางคนบอกว่าถ้าตั้งชื่อแบรนด์ไม่ใช่ภาษาอังกฤษคนมันจะไม่ซื้อคนจะไม่เข้าต้องภาต้องภาษาอังกฤษเท่านั้นหรือภาษาต่างชาติหรือให้ดูญี่ปุ่นด้วยปลอมตัวเองเป็นคนญี่ปุ่นทั้งที่ไม่เคยเกี่ยวข้องหรือมีญาติเป็นญี่ปุ่น เออชื่อไทยเนี่ยตั้งให้มันดีๆและมีคุณค่าเนี่ยมันทำได้ไหมไหน
ได้อยู่แล้วครับขึ้นอยู่กับรากคุณน่ะสมมุติถ้าคุณมีรากที่มีความเป็นไทย คุณจะไปเปลี่ยนมันทำไม คุณจะพยายามเป็นยุโรปทำไม รากในคุณจะทำให้มันทันสมัย ด้วยการใช้ฟอนต์ที่ถูกต้อง identity system หมายถึงว่าออกแบบอัตลักษณ์ของแบรนด์ อย่างผมเลือกอักษรบ้านยาหอมเนี่ย เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะ B A A N
ครับ
ยา Y A H O M นะครับ แล้วผมมีสร้อยว่าซานทิสเล็ก ๆ ด้วย บ้านยาหอมซานทิสเพื่ออะไรเพื่อให้มันเกิด uniqueness ว่ามันเป็นที่เดียวในโลก ถ้าบ้านยาหอมเฉยๆอาจจะแบบมีอยู่จังหวัดอะไรก็ได้ถูกไหมครับ ผมก็มีซานทิสนิดนึงว่าเป็นเป็นสันติ
อืม
อย่างนี้นิดๆว่ามันเป็น Product ที่เป็น
อืมอืม
strategic brand ของผมอะอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นแล้วเราก็ทำให้ไอ้ฟอนต์เนี้ยไอ้
ฮะ
brand identity เนี่ยมันดูร่วมสมัย ดูมีความเป็นเอเชีย แต่ก็ไม่เชย อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นผมจะบอกว่าชื่อไทยชื่ออะไรก็ตามตราบใดที่ไม่ fake อะที่มาจากตัวตนของคุณจริง ๆ ที่คุณไม่ได้สร้างขึ้นมาจากอะไรก็ไม่รู้ไอ้ไอ้สิ่งเหล่านั้นอ่ะคุณจะพิสูจน์ได้ไม่กี่เดือนนะเขาก็รู้แล้วว่าคุณไม่ใช่ตัวจริง
ฮะ
แต่อะไรที่มาจากความเป็นจริงของคุณเนี่ยยอมรับมันแล้วต่อยอดให้ดีที่สุด อันนี้จะดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นไทยจีนอังกฤษอะไรก็ตาม
โอ้นี่ ฮะ
ถ้ารากคุณเป็นอย่างนั้นใช้มาให้เป็นประโยชน์ครับ
อ๋อบ้าน บ้านยาหอม
ฮะ
ซันทิสก็คือสันติ
อือฮึ
ณดล
อือฮึ
ณดลเนเชอรัล
มันก็มาจากดลชัย
อ่า
<laughs> สุคนทะก็มาจากสุคนทะโอสถ
สุคนทะ ภาษา
ฮะ
รามา
ไทยหมดเลย
อ่าฮะ แล้วมันก็
ฮะ
เท่ดีออก
น่าใช่
ฟังแบบนี้น่าจะเป็นกำลังใจให้กับ เอส เอ็ม อี ไทยเหมือนกันนะครับอาจารย์ที่เขาจะคิดเรื่องการสร้างแบรนด์ว่าอุ้ยต้องให้มันดู modern ต้องให้มันดูมันเก๋อะไรอย่างเงี้ยนะอาจารย์
คือต้องเรียนว่าที่แหละที่ต้องเรียนเชิญพี่ไอมาวันนี้คือประเด็นหนึ่งคือพี่ไอทำแบรนด์ใหญ่ๆมาเยอะแยะมากมายวันนี้เนี่ยพอมาทำแบรนด์ตัวเองแล้วไม่ใช่แบรนด์เดียวด้วยเพียบเลยประสบความสำเร็จดีมากแล้วก็ไม่ได้หยุดยั้งในการที่จะพัฒนาแบรนด์ใหม่ตลอดเวลาที่จริงไม่อยากจะไม่อยากจะบอกเลยว่าพี่ไอเท่าไหร่ครับ
ฮะ
แต่ว่าเป็นเรื่องสำคัญมาก
ไม่เฉลยด้วยนะครับไป Google เอา
ไม่เฉลยยังไงก็ไม่เฉลยคือให้ดูเองให้ทายเองท่าน
เออเออ
search ปั๊บก็เจอกูรูระดับนี้อยู่บนวิกิพีเดียอยู่แล้วเพียงแต่ว่า
ฮะ
สิ่งที่น่าสนใจคือจะกี่ปีกี่ปีที่ผ่านไปพี่ไอก็พลัง ไม่ลดแถมเพิ่มอีกต่างหาก
อืม
แล้วก็มาทีไรเนี่ยเรามารับพลังดีๆในมุมมองของพี่ไอเยอะมากวันนี้เนี่ยท้ายของรายการต้องฝากพี่ไอให้กำลังใจท่านที่ทำธุรกิจอยู่วันนี้ว่าในวันที่เราเบื่อเราเศร้าเราเซ็ง
ครับ
มันเกิดวิกฤตอะไรก็ไม่รู้ลูกค้าก็หายไปไหนก็ไม่รู้ทำอะไรก็ไม่รู้แล้วเอ๊ะจะทำนู่นก็ไม่ดีทำนี่ก็กลัว เติมพลังตัวเองยังไงดีครับแล้วมี inspiration อะไรที่พี่ไออยากจะฝากกับคุณผู้ฟังบ้างครับ
ครับ
ผมอยากจะฝากไว้ว่า อยากให้ทุกท่านเนี่ยขับเคลื่อนชีวิตด้วยไม่ใช่ด้วยตัณหา ตัณหาคือความอยากได้อยากมีอยากเป็นหรือโลภโกรธหลงอ่ะผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยขับเคลื่อนชีวิตด้วยฉันทะคือความรักในสิ่งที่ตัวเองทำนะครับเมื่อมีความรักปั๊บคุณจะก็เกิดวิริยะคือความพยายามสนุกกับมันคุณก็ต้องมีจิตตะก็คือมีสตินะอย่าอย่าหลงตัวเองเล่นแต่ Facebook อะไรอย่างเงี้ยวิมังสาทบทวนให้เป็นนะครับ ถ้าถ้าทำด้วยขับเคลื่อนตัวเองด้วยฉันทะเนี่ยทุกอย่างมันจะเบา ตัวตนอัตตาคุณจะเล็กผมใช้ คติว่า ทำงานให้ตัวเล็กที่สุดแต่ให้งานมันใหญ่ๆ แต่ตัวตนคุณให้เล็กที่สุดแล้วคุณจะไม่หนักคุณจะไม่เหนื่อยแล้วคุณจะไม่เครียดว่าคุณมองหวังผลนะคุณบางคนวางหวังผลปลายทางแต่ไม่ได้ทำต้นทางให้มันดี
ฮะ
ผมเชื่อว่าถ้าเราทำตรงนี้ให้ด้วยความรักด้วยความสนุกเนี่ยเดี๋ยวปลายทางมันก็ดีเองอย่าไปเครียดตรงนั้นนะครับตัวตนเล็กๆนะครับอันนี้อันแรกสุด
อืม
ต่อไปก็คืออย่าหยุดที่จะเรียนรู้ เพราะว่าทุกวันนี้คือการเรียนรู้เปิดรับฟังเยอะๆพูดให้น้อยลงนะครับแล้วก็ ยอมรับว่าตัวเองไม่เก่งด้านไหนแล้วก็เรียนรู้ไปทุกวันนะครับไม่มีไม่มีใครแก่เกินเรียนรู้แล้วผมก็ทำตัวเป็นเด็กชอบคบกับเด็กชอบศึกษาอะไรกับเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าชีวิตมันมีอะไรที่ต้อง ต้องศึกษาอีกเยอะนะครับสุดท้ายคือยืดหยุ่นให้เป็น ต้องยืดหยุ่นให้เป็นบนโลกใบนี้อย่าไปสี่เหลี่ยมอย่าติดกับทฤษฎีว่าฉันเคยทำอันนี้มาแล้วอย่างนี้ เป็นตำรามาอย่างเงี้ยผมว่าทุกคนต้องประยุกต์ให้เจนเพราะบริบทมันเปลี่ยนไปตลอดเวลาเราต้องแก้ปัญหาอย่างนี้วิกฤตตอนนี้ทำยังไงจะยืดหยุ่นตัวเองยังไงให้มัน survive ต่อไปได้เพราะฉะนั้นก็ฝากคัมภีร์สาม สามข้อที่ที่ว่านี้คือขับเคลื่อนด้วยความรักนะฮะแล้วก็อย่าหยุดเรียนรู้แล้วก็ยืดหยุ่นให้เป็นครับ
ฮะ
โอ้โห พิเศษมาก
ฟังแล้วก็รู้สึกว่าเอาไปเป็นหลักคิดในการทำงานได้
เริ่มต้นอันแรกแค่นี้
อ่า
ก็เป็นก้าวแรกที่สำคัญแล้วก็คือต้อง ตกตัณหาทิ้งไว้ก่อน
อ่า
คือ
ผมยิ่งทั้งตัณหากับราคาอยู่ด้วย <laughs> ผมผมผมจะต้องไปควบคุมตัณหาและราคาตัวเองให้ดี
เดี๋ยวอันนี้เติมเอง จริงๆนะคุณเล็กคือพี่ไอ๋พูดไว้อะถูกต้องที่สุดคือที่เราเครียดทุกวันนี้ก็เพราะว่าเราอยากได้ยอดเท่านี้
ๆอ่า
ใช่
ลูกค้าเราอยากเราเปิดโรงแรมร้อยห้องเราอยากได้เท่านี้ห้อง
อืม
เอ๊ะวันนี้มาไม่ถึงเท่านี้พรุ่งนี้ก็มาไม่ถึงเท่านี้มะรืนก็มาไม่ถึงเท่านี้ ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยหรือความเครียดที่เกิดขึ้นมันคูณสามแล้วอะ
ใช่
สามวันเองอะแล้ว
อืม
รู้ตัวอีกทีเลือดในสมองแตกแล้วไม่ไหวชีวิตมันต้องเบาก็
ใช่
อ่า
เริ่มต้นที่ฉันทะดีกว่า
อืมอืมอืม
อ่า
แล้วก็การเรียนรู้สำคัญมากคุยกับพี่ไอ๋มาได้เจอพี่ไอ๋มาหลายปีรู้เลยว่าพี่ไอ๋ตื่นเต้นทุกครั้งที่เราได้ discuss เรื่องใหม่ๆกัน
อืมอืมอืม
เรื่องนี้สำคัญแล้ว
มีพลังตลอดเลย
พี่ฟังตลอดแล้วก็
ใช่ครับ
ไม่ยึดติด
ฮะ
ยืดหยุ่นอันนี้ผมคิดว่าสำคัญเราเคยคุยกันเรื่องปรัชญาเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาว่าเอ่อเราเคยคุยกันเรื่องของดรเทียมโชควัฒนาว่าปรัชญาของดรเทียมเรื่องหนึ่งสำคัญมากเลยก็คือเหลี่ยมกลมแหลม
ฮะ
คืออย่าหัวสี่เหลี่ยมมากนัก พอเราอยู่ข้างนอกไปเยอะๆปั๊บเนี่ยมันก็จะกลมมากขึ้นเองแหละแต่ว่าสิ่งสำคัญคือต้องมีความแหลมคมด้วยนะคือมันต้องยืดหยุ่นอย่าไปอยู่ที่สี่เหลี่ยมอย่างเดียวผมคิดว่าสามเรื่องที่พี่ใหญ่ปิดท้ายไว้วันนี้คงเป็นกำลังใจให้ทุกท่านแต่ว่าสิ่งที่เราคุยกันตลอดเทปต้องย้ำอีกครั้งว่าต้องฟังอีกรอบนะครับตั้งแต่ต้นช่วงกลางช่วงท้ายวันนี้มีคุณค่ายอดเยี่ยมมากครับ
อืม ครับ อ่า ครับติดตามได้แล้วเชื่อว่า Biz Genius ก็ยังจะมีแขกสุดพิเศษแบบนี้มาเข้ารายการแล้วก็แชร์ให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังวิทยุจุฬาอย่างต่อเนื่องวันนี้ขอบคุณคุณไหนนะครับ
ครับยินดีครับยินดีครับ
ครับ นี่คือ Biz Genius พิเศษจริงๆนะฮะสำหรับสองสัปดาห์ที่ผ่านมาผมอาจารย์เอกพร้อมกับคุณดลชัยลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ